ข้อแรก ไม่ควรนวดและทำโยคะให้ลูกในขณะที่เหน็ดเหนื่อย หงุดหงิด หรือรู้สึกว่าเป็นภาระที่ต้องทำ และไม่ควรคิดว่าทำไปอย่างนั้นอย่างนั้นแหละ ให้ผ่านผ่านเสร็จไป สอง อาบน้ำให้สะอาด สบายตัว แต่งกายด้วยชุดเสื้อผ้าที่ใส่สบาย เนื้อผ้าเนียนนุ่ม ล้างมือตัดเล็บให้สั้น ถอดเข็มขัด นาฬิกา แหวน เครื่องประดับต่างๆออกไป และสุดท้ายควรผ่อนคลายตัวเองด้วยเทคนิคง่ายๆของโยคะ ซึ่งมีหลายแบบขึ้นอยู่กับความสะดวกของคุณพ่อคุณแม่ อย่างแรกก็คือการผ่อนคลายในท่านั่ง ให้เราเลือกท่านั่งหลังตรงที่นั่งแล้วสบาย อาจจะเป็นการนั่งสมาธิแบบใดแบบหนึ่งก็ได้ ผ่อนคลายร่างกายทุกส่วนโดยเฉพาะแผ่นหลัง หลับตาเบาๆ ทำจิตใจให้สงบ รวบรวมความรู้สึกทั้งหมดไปอยู่กับลมหายใจที่เคลื่อนไหวอยู่ภายในร่างกาย หรือให้เราตามรู้ลมหายใจเข้าออกที่เคลื่อนไหวบริเวณหน้าท้องหรือปลายจมูก หายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้ เฝ้าดูลมหายใจที่เต้นเร็วจนกระทั่งเต้นช้าลงไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเราพบว่าเราเริ่มสงบแล้วก็สบาย แล้วจึงปฏิบัติโยคะให้กับเจ้าตัวเล็กค่ะ การผ่อนคลายในแบบที่สองเป็นการนอน ซึ่งเราจะใช้ท่านอนในท่าศพ เป็นท่านอนแบบโยคะ วิธีการก็คือให้นอนหงาย เปิดฝ่าเท้า หงายฝ่ามือ ขยับตัวให้สบาย ผ่อนคลายแผ่นหลัง ผ่อนคลายร่างกายทุกส่วน เราอาจจะนอนหนุนหมอนก็ได้ ต่อจากนั้นให้หลับตาเบาๆ ให้ความรู้สึกจับอยู่ที่ลมหายใจ ที่เคลื่อนไหวบริเวณหน้าท้อง สังเกตลมหายใจ ที่เต้นเร็วจนกระทั่งเต้นช้าลงไปในที่สุด สังเกตร่างกายที่ผ่อนคลาย ลมหายใจที่สงบสบาย และนอนอยู่ในท่านี้ต่ออีกสัก สามถึงห้า นาที เก็บความรู้สึกสงบสบายไว้สักครู่ แล้วค่อยๆลุกขึ้นฝึกโยคะกับลูกค่ะ และแบบสุดท้ายก็คือการนอนชันเข่า เราอาจจะนอนหนุนหมอนเตี้ยๆนะคะ แล้วก็นอนชันเข่าให้เข่าชิดกัน แยกเท้าออกจากกันเล็กน้อย ขยับตัวให้สบาย เอามือทั้งสองวางไว้ที่หน้าท้อง ต่อจากนั้นให้หลับตาเบาๆ สังเกตลมหายใจที่เคลื่อนไหวบริเวณหน้าท้อง แล้วนับลมหายใจเข้าออกตามธรรมชาติ สิบ รอบ จากนั้นให้หายใจด้วยหน้าท้อง หายใจเข้าหน้าท้องพองขึ้น หายใจออกหน้าท้องแฟบลง แล้วนับลมหายใจต่อไปอีกสิบรอบ เมื่อลมหายใจครบสิบรอบให้ปล่อยมือหงายฝ่ามือวางข้างลำตัวแล้วก็เหยียดขาออกไปนอนในท่าศพที่สบาย แล้วหายใจเข้าให้ลึกโดยทำความรู้สึกพร้อมกับลมหายใจ หายใจเข้าหน้าท้องพองขึ้นให้รู้สึกว่าตัวเราเบาสบายลอยขึ้น หายใจออกหน้าท้องแฟบลงให้ความรู้สึกว่าตัวเราหนักขึ้นหนักขึ้น เราทำสักสองรอบนะคะ ต่อจากนั้นในรอบสุดท้ายให้หายใจเข้าหน้าท้องพองขึ้นจนรู้สึกว่าตัวเบาสบายเหมือนเป็นลูกโป่งที่ลอยฟ่อง อยู่บนท้องฟ้า หายใจออกหน้าท้องแฟบลงแฟบลงจนรู้สึกตัวเราหนักขึ้นหนักขึ้น หนักขึ้นเหมือนก้อนหินที่ถ่วงแนบลงไปกับพื้น ต่อจากนั้น หายใจเข้าให้ลึกๆเท่าที่ทำได้อีกครั้งแล้วหายใจออกให้ยาว ยาวให้มากกว่าลมหายใจเข้าเป็นสองเท่าถ้าทำได้ แล้วปล่อยลมหายใจออกให้หมดค่ะจนกระทั่งสุดลมหายใจ และสุดท้ายให้ผ่อนคลายลมหายใจ เฝ้าดูลมหายใจที่สงบนิ่ง ซึ่งถือว่าเป็นห้วงขณะของความสงบสุข และสุดท้ายผ่อนคลายร่างกายทุกส่วนอีกครั้ง กำหนดรู้ความรู้สึกที่สงบนิ่งและสบาย และต่อจากนั้นค่อยๆลุกขึ้นมาทำโยคะให้ลูกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการผ่อนคลายตัวเองด้วยเทคนิคของโยคะง่ายๆนะ ซึ่งก็สามารถที่จะเลือกฝึกได้